มาครับ วันนี้เรามาเล่น reroll สามบาทกัน ตัวที่เราจะเล่นก็คือจะมี Viego มีอูเดีย เป็น carry หลัก เราจะหาของให้กับ Viego กับอูเดียก่อน หลังจากนั้นเราค่อยหาของพวก damage เหลือๆให้กับแอชเอาไว้ช่วยยิงในแถวหลัง จริงๆ คลิปนี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นใจ อ่า จริงๆ ผมอยากจะเล่นเป็น Colossal สองตัวพร้อมกัน ทั้งอูเดียแล้วก็ Viego แต่เดี๋ยวไปชมในเกมดีกว่าครับ ว่ามันเป็นยังไง augment แรกมาแล้วครับ เป็น augment ระดับโก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่รีเลย และได้มาเป็น Go Destiny ครับ เลือกเลย ให้เกมเลือกเลยว่าจะไปทางไหน แล้วสุ่มได้มาเป็น augment นี้จะเป็น augment ที่จะให้ tower มา แล้วก็หาก tower นี้ถูกทำลายเป็นเป้าหมายแรกจะให้เงินครั้งละหนึ่งโก ผมถอยตัวละครมาหมดเลยเพื่อให้ศัตรูตีตัวนี้นี่เนี่ย tower เนี่ยก่อน แล้วไม่มีผมกำลังหาที่เป็น Golden Age ให้นา เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ slam เป็นกุนซู แล้วก็ใช้ผลไม้เป็น Golden Age อ่าลืมไปเลย ห้องนี้จะเป็นห้องที่จะให้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้สมบัติทุกๆต้น stage อย่างต้น stage สองจะได้มาเป็นพวก Artifact อืม ตอนนี้คือยังคิดไม่ออกเลยว่าจะเล่นอะไร พอเลือกมาเป็น Artifact อันนั้นก็เลยคิดออกว่าน่าลองเล่นเป็น Viego นี่แล้วหาได้มาเป็น Golden Age แล้ว ฟาร์มเงินยาวๆ เราจะรวย นี่ครับ Spectre Cutlass คุณสมบัติของมันก็คือจะต้นเริ่มต้น stage มา มันจะ blink ไปหาศัตรูที่อยู่ไกลที่สุด สมมุติว่าเราวางตัวละครไว้อยู่ซ้ายสุด มันจะ blink ไปขวาสุด ต้นเกมไม่มีอะไรมากครับ ก็พยายามตั้งบอร์ด ตั้งบอร์ดไปก่อน อ่า ฮีโร่อะไรมาก็คือพยายามจับคู่ให้ให้ trade มันสมอ่าสมดุลกัน เนี่ยตอนนี้ก็คือมีแบทชั่นมาสองก็คือเปิด trade แบทชั่นไปก่อน ต้นเกมแพ้ได้ครับ คือ แพ้ช่วงต้นเกมแพ้ได้แพ้ไปก่อน แล้วค่อยไปโหดเอาท้ายเกมก็ได้ แล้วเหมือนกำลังหาธนูอยู่นะ แล้วก็กำลังจะสแลมเป็น Striker Fail จะเป็นไอเทมที่เอาไว้ให้กับ Ash ใช่ Ash ในอนาคต และนี่ครับ ปั๊มตังไปเรื่อยๆ คุณสมบัติของ Golden Age คือตีครบ แปดสิบห้า ครั้ง ยิ่งเรามีกุนซูต้นเกม ยิ่งจะทำให้ ผลไม้เนี่ยมันแสดงผลยิ่งทำให้เรารวยขึ้นรวยขึ้น นี่แล้ววงล้ออันนี้ สิ่งที่ผมเล็งคือนี่ธนู แล้วก็ได้มาแล้วครับธนู กับตัวของราคันสแลมเป็นกุนซูทีนี้ก็คือฟาร์มเงินยาวๆ เดี๋ยวไปดูช่วงประมาณ augment ที่สองดีกว่า ไปครับ แล้วมาครับกับ augment ที่สอง จริงๆอันนี้ผมยอมรับเลยว่าผมมั่วมากๆเลย จริงๆไอ้สองอันเนี้ยดีแล้วนะ ไอ้ Coronation กับ ที่เป็น Deep Grove อะ แต่ด้วยความที่ผมรีทิ้งไปแล้วอะ แล้วก็มันเหลือแค่ตาจักรนอตที่ผมมองว่ามันสามารถไปต่อกับบอร์ดของผมได้ไง แต่จริงๆเดี๋ยว ช่วงท้ายเกมอะ ไอ้ตาเนี่ยไร้ประโยชน์มากๆเลย มาต่อกันครับ ตอนนี้ก็น่าจะใส่เป็นเคลเพื่อเอา เพื่ออะไร Duelist Duelist ก็มีอยู่แล้ว ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ทั้งๆที่แท้งก็ดีอยู่แล้ว นะครับ ดูต่อครับผม มานั่งพากย์ตอนนี้ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าจะใส่แคล แทนแซกไปเพื่ออะไร Duelist ก็ไม่ติด เพราะว่ามันเป็น สาม มันไม่ใช่สี่ น่าจะต้องการตั้งบอร์ดแล้วล่ะครับ เนี่ยเราได้มาเป็นนาสองดาวแบกไปก่อนต้นเกมแบกยาวๆ ตอนนี้ก็ฟาร์มเงินเรื่อยๆครับ น่าจะเริ่มใส่ Duelist ให้เป็นปั๊บได้เป็นสี่ Duelist แล้ว ตอนนี้ก็คือเราฟาร์มเงินสามด้านเลยนะ จากทั้ง tower แล้วก็มีโอกาสอาจจะมีโอกาสไม่มากสำหรับแกงแพงนะครับ แล้วก็จะได้เป็นอีกด้านหนึ่งคือนาสามด้านเลยที่จะช่วยเราฟาร์มเงินให้ได้ ตอนนี้ก็อ่าจะเริ่มชนะยาวๆแล้วครับ ชนะห้าตาติดแล้ว ตอนนี้ก็เร่งขึ้นบอร์ดขึ้นมาเป็นเลเวลเจ็ดแล้ว น่าจะเริ่มตั้งบอร์ดได้แล้วครับ ตอนนี้ก็หาเป็นเวโก้อูเดีย แล้วก็ถ้าฟุกๆหน่อยก็ได้มาเป็นแอสก็ดีเลย ตอนนี้เหมือนจะขาดเป็น ไม่แน่ใจนะ ตอนนี้มันหาเป็น น่าจะเป็นคาถาปะ อ่าใช่หาเป็นคาถาเพื่อทำเป็น เจ จี ให้กับเวโก้ เพราะตอนนี้ยังไม่มีไอเทมของเวโก้เลย นอกจากเอ่อ Spectre Cutlass จะได้มาเป็นมุนโดสองดาวครับ เจ๊งเจ๊งเราไม่ได้ใช้นะ จะมาแบกตอนนี้ก็ได้อูเดียมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับ ขายทิ้งไปเลย ไม่ได้ใช้ ตอนนี้เราสามารถสแลมเป็นกุนซูได้เลยนะ แต่ว่าเรามีอยู่แล้วอันหนึ่งอะทำทำไม ตอนนี้ผมก็ได้เวียโก้มาแล้วนะครับ จะสแลมเป็น เจ จี แล้วก็ถอดของตัว Artifact มาให้กับเวียโก้นะครับ แล้วก็ไอเทมที่จะทำให้เวียโก้ในเกมนี้อาจจะมี เจ จี หนึ่ง แล้วก็เป็น อ่า Edge of Night กันตายนะ ส่วนอูเดียก็จะใส่เป็นหมัดเลือด จำชื่อไม่ได้ละ แล้วก็จะสลัมเป็นไททัน อีกอย่างหนึ่งก็เป็น กากอย เป็น Best in Slot ของอูเดียเลย แล้วก็เริ่มหา แล้วได้มาเลยครับ Colossal อันแรก แต่เดี๋ยวดูนะ อันที่สองอ่ะ อันที่ผมหาอันที่สองอ่ะ ผมรีจนหมดอ่ะ รีจนไม่เหลือ รีจนไม่เหลืออะไรให้รีแล้วอ่ะ ก็ยังหาไม่เจอ แล้วนี้นะครับมาแล้วกับ augment สุดท้ายเป็น augment ระดับโก อันนี้เลือกแบบไม่คิดเลย Big Gap Back มี item เยอะไว้ก่อน แล้วได้เป็น Viego สองดาวครับ ใส่ลงไปเลย ตอนนี้เป็น Duelist สี่อยู่นะ แล้วก็เริ่มตั้งบอร์ดแล้ว เราได้เซตมาแล้ว ตอนนี้ขาดแค่แอสมา เราก็จะขายนาทิ้ง ตอนนี้ item ที่พอจะ slam ได้เป็น น่าจะกันตายนะ นี่ Eight of Night ใส่เลย ยังไม่ใส่ ยังลีลาอยู่ ไม่รู้ลีลาอะไร ทุบทิ้งได้เป็น หมัดนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะแพ้ยากแล้วนะ บอร์ดเราเริ่มแข็งแล้ว แต่ด้วยความที่ได้โคลอสซอลมาไว้ด้วย มีอูเดียคอยยืน เราได้ Viego มาเพิ่มครับ ไม่ซื้อ น่าจะลืม โลเพน
One blade, one purpose.
I'll get us through this.
ตอนนี้ก็เริ่มหยิบตัวสามบาทให้นี่ได้แล้ว แล้วก็ Viego เพิ่มมา อูเดียเราสองดาวแล้วครับ อูเดียเกมนี้ค่อนข้างจะสามดาวยาก เพราะว่า อ่า บอร์ดทีมอื่นอ่ะก็ใช้อูเดียค่อนข้างเยอะ ยากยากที่จะได้อูเดียสามดาวในเกมนี้ แล้วก็เริ่ม roll ครับ แล้วก็จบที่ ปั๊บได้มา เงินเป็นห้าสิบบาทเหมือนเดิม เราจะไม่ roll ต่ำกว่าห้าสิบบาทนะ เพื่อเก็บ econ เอาไว้ เหมือนบอร์ดนี้เราจะแพ้นะ สู้ไม่ได้
To be humble when you have this much sparkle.
ผมก็ไม่เข้าใจว่าตอนนั้นทำไมผมไม่ไม่ไม่รีบสแลมเอ่อ กันตายไป เหมือนไอเทมมันเยอะจัดแล้วมันคิดไม่ทัน ตอนนี้ก็เป็นโลกวงล้อ น่าจะพยายามหาไอเทมแท้งนะ จะได้มาเป็นผ้าคลุม ผ้าคลุมน่าจะเอามาสแลมเป็นกากอย ให้กับอูเดีย The Edge of Night ผมสแลมไปแล้ว
I don't
น่าจะสแลมไปแล้วนะ และได้มาเป็นแอดครับ ขายหน้าทิ้งเลย แล้วใส่เลยเป็นกุนซู ไซเกอร์เฟล แล้วก็ใส่เป็นกากอยให้กับอูเดีย แล้วก็เดี๋ยวผมจะเริ่มหาของให้กับ เอ่อแอชเพิ่มเติม ตอนนี้เรายังไม่มีตัดเลือดเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะกำลังจะเริ่มหา ผลไม้ละ สุดท้ายก็หาไม่เจอ รีจะรีมูเวอร์หมดก็หาไม่เจอ แต่ผมก็ว่าเท่านี้ก็โอเคละ นี่ดูมันบิง พอฆ่าเสร็จปั๊บ กลับที่เดิม ปุ๊บ บิงต่อ แล้วก็หลังฆ่าเสร็จบิงอีก บิงไปชับชับ ชึบ damage เป็นหมื่น หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ อูเดีย อูเดียใกล้จะสามดาว แต่น่าจะยาก เพราะบ้านนี้ก็เก็บอูเดียไว้เยอะอยู่ ถ้าจะทำได้ก็คือต้องจัดการบ้านนี้ก่อน แล้วดูเวโก้ไป สับ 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 ไปต่อ สับ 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 แล้วไป สับ โอ้โห
It's just screaming, punch me.
บิงแล้วบิงอีก ขึ้นเก้าแล้วครับ ขึ้นเก้าลงเคล แล้วแคปเรียบร้อย เป็นหก Duelist เนี่ยครับ อย่าง อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่าจักเกอร์นอต ไอ้ตาจักเกอร์นอตอะที่หยิบมาคือเปล่าประโยชน์มาก เพราะตอนนี้จักเกอร์นอตเกิน ถ้าจะขึ้นเป็นจักเกอร์นอตอีกก็ ก็น่าจะต้องเอาไซล่าออก แต่ไม่มีความจำเป็นแล้วครับ เพราะไซล่าลงไปมันก็ดี เพราะมันจะช่วย buff การความเร็วการโจมตี ใส่ Duelist เพิ่ม เอ้ยไม่ใช่ใส่จักเกอร์นอตเพิ่มก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วตอนเนี้ย นี่แล้วไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว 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 หาตัวจับไม่ได้เลยครับ เบียโก้ณตอนนี้ แล้วตอนนี้เหลือสามคนสุดท้าย ตอนนี้เหมือน เหมือนจะมองเป็นตัดเลือดนะ เพราะตอนนี้บอร์ดเราไม่มีตัดเลือดเลย แล้วก็ได้ไซล่ามาอีกหนึ่งตัว กับตัดเลือดอีกหนึ่ง ตอนนี้ขาดอูเดียอีกสองตัว ถ้าจัดการบ้านที่ถืออูเดียได้ อูเดียสามดาว แต่ตอนนี้ถึงอูเดียสาม สามดาวหรือไม่สามดาวก็ไม่น่าจะมีผลอะไรมากแล้ว เพราะตอนนี้ก็น่าจะชนะยาวๆแล้ว บอร์ดเราแคปสุดแล้วตอนเนี้ย ไม่เจออะไรเลยครับ แล้วเจอบ้านนี้ ไปอีกแล้ว สับ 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 สับอีก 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 แล้วไปต่อ แล้วกลับที่เดิม แล้วสับ สับ ปั๊บ ไปต่อ ชึบ ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ
Are reversed. My spring, your fall.
เราไปแล้วครับหนึ่งบ้าน เดี๋ยวดวลหนึ่งหนึ่งกันละ แต่อูเดียอีกหนึ่งตัว แล้วดูปเลยครับ เรียบร้อยดู อูเดียสามดาว กระทะเหลือ ใส่เล่นๆ ย้ายของครับ ย้าย ย้าย วิโก้ไปทางนู้น ไม่ทัน เปิดมาบิงไปทางนู้น แล้วลุมสามครับ ลุมสาม ลุมสาม ลุมสามก็เอาไม่อยู่ บิง บิง กลับบ้าน แล้วไปต่อ สับ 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 ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว เขาตายแล้วเหรอ เขาตายเลย นู่นบิงหนีหายไปไหน มันตายหรอกเหรอ โอเคครับผม แล้วจบกันไปกับเกมนี้ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจมากๆเลย ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย